เฮ็ดไปโลด มีผู้เบิ่งบ่มีผู้เบิ่งเราเฮ็ดไป คิดไว้ยาวยาวเอา ตีว่าเอาปีละคน สิบปีก็สิบคน เราเบิ่งของหมู่เราแฮ่งบ่มีความหวังว่าเราสิได้หยังตั่ว เฮ็ดไว้ให้หมู่เบิ่งเรายังมีความหวังว่าสิมีแนวได้อยู่เดะ แต่เราบ่เฮ็ดช่องเรายังเบิ่ง เรา เรายังหาเบิ่งหมู่ แฮ่งมีแต่เสียเงินอย่างเดียว แต่เสียเงินเติมอินเทอร์เน็ต บ่มีความหวังว่าสิมีรายได้ เราเฮ็ดช่องเรายังมีความหวังว่าเราสิมีรายได้นั้นรายได้นี้ สร้างคลิปไว้หลายหลาย เฮ็ดคลิปผลิตคลิปไว้หลายหลาย พ้อปลาขอนปลาลูกคอกหมู่นั่นถ่ายเป็นคลิปไว้เบิดโลด จิโปมขุดรูแย้แล่น อีกะปอมเซิงกันแมงสาบแล่น พ้อขี้เข็บแมงงอดถ่ายเป็นคลิปไว้ ผู้อยู่นำบ้านนำเมืองหวา อยู่จั่งซี้บ่มีแนวถ่ายอยู่คือผมอยู่ <laughs> พ้อขี้โขขี้เกียมแล่นนำใบไม้แห้งไต่ใบไม้แห้งเราก็ถ่ายเป็นคลิปไว้ คลิปละ ห้าวินาที เจ็ดวินาที สิบวินาที ก็โพสต์ไป ฮอดยามสร้างรายได้ได้มามันมีค่าเป็นเงินเบิด ไปหาไลฟ์หาเฮ็ดของเจ้าของโลด คุณแม่จำลอง
ตรงตรงวันอังคารนะ วันอังคารสามทุ่ม ไม่ใช่ครับแบบ เอ่อเป็นนครใช่เหรอ ครับ อ่าสามทุ่มครึ่ง เอ่อ คนขับน่าจะ เต็มเหรอครับ รอบสี่ทุ่มเหรอพี่ฝั่งขับฟัง ฮัลโหล รอบสามทุ่มครึ่งอ่ะ หลังคนขับเต็มหมดเลย แต่ว่าอยู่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 ข้างหน้ามันอยู่ฝั่งฝั่งตรงข้ามคนขับอ่ะ ที่หนึ่งอยู่หน้าต่างฝั่ง หลังติดบอลเลยนะเจ็บครับ แม่เดินมาที่หรือเปล่า สุนิสา คุณไพศาล ศูนย์เก้าแม่เบอร์อะไรนะ ศูนย์แปดเก้า ห้าศูนย์ หกเจ็ด